สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องที่นำเสนอเรื่องราวสาระเกี่ยวเรื่องการเกษตร ที่เกิดขึ้นรอบๆรั้วบ้านนะครับ พ่อบ้านแม่บ้านที่ปลูกพืชผักสวนครัวนะครับไว้ข้างๆบ้านนะครับ มาดูคลิปนี้ครับ มีอะไรที่จะนำมา แนะนำแล้วก็ย้ำนี่คือสวน ของเกษตรในรั้วบ้านชาแนลนะครับที่ทำข้างๆบ้านนะครับ ที่มีพื้นที่ ว่างๆอยู่ข้างๆบ้าน ก็ทำเป็นพื้นที่ของสวนผักนะครับ เรา ใช้กระถางมาวางนะครับปลูกใส่กระถางนะครับทั้งถุงดำแล้วก็กระถางพลาสติกนะครับ เรามาวางลักษณะนี้นะครับดูเผินๆนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่เกษตรรั้วบ้านชาแนลจะ พาไปดูครับปัญหาเกิดขึ้นขณะนี้นะครับเป็นช่วงบ่ายโมงนะครับ ตะวัน บนหัวเราตรงๆเลยนะครับ อากาศอบอ้าวนะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ ซีเมนต์นะครับ เราดัดแปลงเป็นสวนผักข้างบ้านนะครับ เรานำกระถาง ผักลักษณะนี้นะครับ มาวางไว้นะครับ แรกๆก็มีปัญหาครับตอนนี้เริ่มมีปัญหาเกิดขึ้นสังเกตดูนะครับ ผัก ไม่งามนะครับ เราดูว่าเอ๊ะทำไม ผักเราถึงออกเหลืองๆแล้วก็ชะงักนะครับไม่เติบโตเท่าที่ควร เราก็มาดูนะครับช่วงกลางวันนะครับ พื้น ร้อนนะครับพื้นเนี้ยร้อนเมื่อแดดส่องมานะครับความร้อน ถ่ายขึ้นมาข้างบน เราเอามือ กดดูเข้าไปในกระถางนี้นะครับอุณหภูมิดินในนี้ร้อนนะครับ ประมาณสี่สิบองศานะครับ ร้อนแล้วพืชเรานะครับเมื่อ เจอ รากร้อน มีปัญหาแน่นอนครับเหลือง ชะงัก แล้วก็ไม่เติบโตต่อนะครับ ในกระถางนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับจากการที่เราคาดไม่ถึงนะครับพื้นปูนร้อนเราเอากระถางต้นไม้มาวางนะครับ ทำให้รากพืชนี้ร้อนนะครับทำให้การเติบโตไม่เต็มที่แม้เราจะให้ปุ๋ยให้น้ำเต็มที่แต่ก็มีปัญหาวิธีแก้อย่างหนึ่งก็คือใส่กระถางและก็วางสูงๆนะครับมี อะไรมารองให้สูงขึ้นจากพื้นปูนซีเมนต์ก็เป็นการแก้ปัญหาระดับหนึ่งนะครับ แต่ที่จะให้ดีที่สุดนะครับแดดบ้านเราแรงนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็น่าจะทำ ตะข่าย กรองแสงได้นะครับ เดี๋ยวเกษตรในรั้วบ้านชาแนลก็จะทำถ้าเป็นลักษณะนี้จะไม่มีปัญหาครับ เราปลูกพืช ใส่กระถางไว้แล้วก็วางไว้ลักษณะนี้นะครับ อยู่ภายใต้ เรือนเพาะชำนะครับ ที่มีตะข่ายพรางแสงลักษณะนี้นะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้ กระถางต้นไม้หรือว่าถุง ต้นไม้ที่เราวางไว้ก็จะมีแต่ความชุ่มชื้นครับ ไม่ร้อนนะครับ ต้นไม้ พืชผักของเราก็จะ งอกงามนะครับรากไม่มีปัญหาเรื่องอุณหภูมิ นะครับ ก็จะ เจริญงอกงาม ตามอัตภาพนะครับ แค่นี้เองครับวิธีแก้ปัญหานะครับ ก็ฝาก พี่น้อง เกษตร YouTube ทั้งหลายนะครับ จะทำ จะปลูกพืชผักในกระถางแล้ววางไว้บนปูนซีเมนต์นะครับ ก็ต้อง มีที่บังแสงนะครับ หรือพรางแสงเกษตรรั้วบ้านชาแนลนะครับก็จะนำเสนอเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ลักษณะนี้ให้กับพี่น้องชาวเกษตร
ช่องเกษตร
YouTube ของเราได้รับทราบนะครับ แนะนำนะครับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับที่มีพื้นที่ข้างๆบ้านและก็เป็นพื้นปูนลักษณะนี้นะครับ ถ้าจะวางกระถางต้นไม้หรือว่ากระถาง พืชผักสวนครัวไว้ เหมาะที่สุดก็คือจะต้องทำหลังคาบังแดดให้เขาด้วยนะครับ แดดเรามันแรงครับเกษตรรั้วบ้านเป็นห่วงนะครับก็นำเรื่องเล็กน้อยที่เกิดขึ้นกับตัวเองมาฝากนะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับพ่อบ้านแม่บ้านที่ทำสวนครัวข้างๆบ้านลักษณะนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ
กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ